Flaps.
ไฟโลโก้ยังไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เย็นเนาะ มันยังไม่กลางคืนเลย นะครับ เราก็จะ take off ขึ้นมันแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง RFS Pilot Channel อีกแล้วครับ ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ RFS Pilot นะครับ วันนี้เราก็จะพาบินจากจาการ์ตาไปสิงคโปร์นะครับเป็น
80.
flight สั้นๆนะครับ แต่เก๋นะครับ เราใช้เครื่องบินดีเลย A350 นะครับ
V1. Rotate. Positive rate. Gear up.
เครื่องบินขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ จาการ์ตาผมว่าสนามบินมันดูดีกว่าบาหลีนะ เนี่ยดูภายนอก เห็นปะ ว่ามันดูดีกว่าบาหลีนะ เห็นปะ มันยังมีแบบว่ามีแมปอะไรให้เนาะ ดูครับ ยามเย็นนะครับ ยามเย็น สวยเลยนะครับ ยามเย็นของ ที่อินโดนีเซียนะครับ นี่ครับ ยามเย็น A350 เหมือนแพทปัจจุบันหรือเวอร์ชันปัจจุบันทาง RFS เขาจะปรับ หัวให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ให้มันกลมขึ้นเนาะ ผมสังเกตดูหลายทีแล้ว มันน่าจะกลมขึ้นเนาะ และนี่ก็ไม่ได้บิน A350 มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ปกตินี่เวลาผมบินผมจะบินเป็นเครื่องบินโบอิงนะครับ พวก 787 777 เนี่ยบินบ่อยมากครับ พวก Airbus อันนี้ไม่ค่อยได้บินนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเนาะ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ Flight time ที่จาการ์ตาจากสิงคโปร์ไม่นานมากนะ ประมาณชั่วโมงกว่านะ บินไปเรื่อยๆนะครับ บินไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่ามีเครื่องบิน อีกลำหนึ่งบินมาด้วยนะ ผมลืมบอกท่านผู้ชมนะ ผม เล่นโหมด multiplayer นะครับ โหมด multiplayer เนี่ย สนามบินที่ไม่มีอาคารผู้โดยสาร หรือว่าไม่มี taxiway เนี่ย จะไม่มี ATC นะครับ ATC จะเข้าไม่ได้นะครับ เรามุ่งหน้าไปหันหน้าทิศเดียวกับพระอาทิตย์เลยนะครับ อาจจะแสบตานิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราเนาะ ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของผมเนี่ยมัน ก็เก่าอยู่แล้ว เก่าพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ในอีกไม่ช้านี้ครับ ผมก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะได้ดูคลิปของผมที่แบบว่าดีขึ้นนะครับ ภาพไหลลื่นขึ้นไม่กระตุกนะครับ จริงๆก็มันก็ไม่ได้เป็นเพราะโทรศัพท์ผมแค่อย่างเดียวนะ มันเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตที่บ้านด้วยนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า Wi-Fi นั่นแหละ เพราะว่า Wi-Fi ของผมเนี่ยไม่ค่อยเสถียรเนาะ อันนี้ผมมาเล่นอยู่ชั้น2เนาะ Wi-Fi ผมไม่ค่อยเสถียร ก็มีแผนว่าผมจะเปลี่ยนเหมือนกันครับ เปลี่ยน Wi-Fi ไปใช้ค่ายอื่นเนาะ แต่ผมขอไม่ระบุชื่อค่ายนะครับ แล้วก็บินไปเรื่อยๆนะครับ แฟบเดี๋ยวค่อยลดนะครับ A350 นี่จะแปลกกว่าจะเพื่อนนะครับ ปกติแฟบ1เนี่ยเขาจะใช้ประมาณ 4,500 เนาะ A350 เนี่ยใช้แฟบ 1เนี่ยตอน 4,300 นะครับ เนี่ยพอ 4,300 ก็เป็นแฟบ1ได้แล้วนะครับ บินไปเรื่อยๆนะครับ บินไปเรื่อยๆ โอเคครับ บินไปเรื่อยๆนะ โอเคครับก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับชมตอนที่เครื่องบินลงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเครื่องลงนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะลงเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ landing ในอีกเร็วๆนี้นะครับ ก็จะ set flap ก่อน อันดับแรกเนาะ กำลังลงแล้วเราก็บินมานี่มืดพอดีนะครับ อย่างที่ผมกะไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นะครับ
Flaps.
ครับนั่นสนามบินชางงีอยู่ตรงนู้นนะครับ เราเล่นโหมด multiplayer เนาะ มีผู้เล่นไม่เข้าเนาะเราก็ไม่มีแบบว่าการคุยกัน ตอนนี้เรา อยู่ที่ 4,000 ฟุตเนาะเรากำลังจะลงไปที่ 2,500 นะ 2,500 ปุ๊บเราก็จะลงไปอีกนะครับ ใน 350 ก็สามารถใช้ Auto Pilot ในการ landing ได้เนาะหรือ Auto Land นั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ใช้เนาะผมบังคับมือดีกว่า ผมรู้สึกว่าเวลาบังคับด้วยเวลาใช้ Auto Pilot ในการ landing ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะ เราบังคับมือดีกว่า เราสามารถสั่งได้ว่าเราจะบินไปทางไหนดีนะครับ เราจะประคองความเร็วไงดีเนาะ ตรงนี้ก็ flap 2นะครับ
2,500.
A350 มันผมมองว่าเสียงเครื่องบินมันไม่เปลี่ยนเนาะหลังจากอัปเดตเสียงเครื่องบินครั้งล่าสุดเนาะ ผมมองว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะ ผมคิดว่ามันเหมือนเดิมด้วยซ้ำผมอยากให้ A350 เสียงมันเปลี่ยนไปนิดนึงให้มันแบบ ว่ามันได้อารมณ์นะฮะ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเหมาะกับพวก 777 มากกว่านะครับ แล้วก็กำลังจะลงในเร็วๆนี้เนาะ เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยผมศึกษามาดูใหม่นะก็ใช้ flap 3ก่อนเนาะเราค่อย gear down นะครับ ถ้าเป็น Boeing ก็ใช้ flap 20 ก่อนเนาะเราค่อย gear down นะครับ อันนี้ผมบอกเพิ่มเติมไปเนาะเท่าที่ผมไปศึกษาใหม่มาดูนะครับ ศึกษาใหม่นะครับ เราก็จะ landing แล้วอีกนิดนึงนะครับ ช่วงแท็กซี่ ช่วงที่เราลงไปแล้วเราจะแท็กซี่เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผม อยู่ที่ gate เลยนะครับ ก็คืออาจจะไม่ถ่ายช่วงแท็กซี่มาดูมากมายนะครับ เพราะผมมองว่าท่านผู้ชมก็ไม่ค่อย สนใจเรื่องวิธีการแท็กซี่สักเท่าไหร่เนาะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะกดข้ามกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัดไปช่วงที่ ผมกำลังจะแท็กซี่เข้า gate เลยดีกว่านะครับ ช่วงที่กำลังแท็กซี่อยู่ taxiway เนี่ยผมจะไม่ถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเรื่องของเรื่องก็คือต้องการให้คลิปมันสั้นด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ดูแล้วแบบว่าไม่ยืดเยื้อเกินไปเนาะ พอลงมาตรงนี้ก็ gear down นะครับ flap 3บวกนะครับ3บวก S ด้วยนะ ใน350 สเกล flap ก็ดีเหมือนกันนะ มันไม่ยุ่งยากดี มีแค่6สเกลเอง ผมมองว่าตัวมันบิน มันบังคับง่ายกว่า A330 นะ ผมว่า อันนี้แล้วแต่คนนะ หลายๆคนก็มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเกี่ยวกับเครื่องบิน2รุ่นนี้นะ เราก็กำลังจะลงแล้วครับ ก่อนจะลงก็ set flap ให้มัน full หรือไม่ก็ flap ให้มันเต็มเรียบร้อยก่อนเราลง เราก็จะลงในเร็วๆนี้เนาะ ตามที่บอกไว้เนาะอาจจะกระตุกนะครับ ขออภัยไว้ด้วย ผมเป็นคนถนัดที่landing แล้วมุมมองแบบนี้ผมถนัดนะครับ แต่ถ้าเป็นใน PC หรือว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมรู้สึกว่าใน landing มุมมองของนักบินจะดีกว่านะ แต่ถ้าสำหรับเกม RFS เนี่ย ผมคิดว่าผม landing ในมุมมองแบบนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชัวร์สุดละ นะครับ แล้วไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ไปถึงก็จะ landing ได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ช่วง touchdown เนาะ แล้วก็ touchdown ไป สังเกตมือนะ มือผมจะนิ่งมากนะครับ เราจะลงกันแล้ว รันเวย์เอียงๆไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ ปรับให้มัน มาตรงนี้สักนิดหน่อยนะครับ เราต้องการ landing แบบตรงๆเนาะ
1,000.
1,000 ฟุตแล้วครับ อีกไม่นานเราก็จะลงละ Autopilot นี่จะปิดตอนไหนก็ได้นะครับ ปิดตอน1,000ฟุตหรือ500ฟุตก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้แล้วแต่คนเล่นจริงๆนะ ผมไม่สามารถพูดได้เนาะ จะ 1,000 หรือ 500 ฟุตก็ได้ หรือบางคนนี่ตั้งแต่เริ่มต้น touchdown ว่าปิด Autopilot แล้วนะ
500.
จะ landing เกินด้วยนะ อย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยชินนะ
400.
บินกับเครื่องบิน Airbus นะ ถ้าเป็น Boeing ผมจะ landing ได้ smooth แล้วก็เป๊ะมากกว่านี้นะ
300. Minimum.
แล้วก็พื้นที่รันเวย์ก็
200.
กว้างอยู่แล้วสิงคโปร์นะครับ
100 above. 70, 50, 30. Retard.
ฟึบลงแล้วครับ
Retard.
เราอย่าไปสนใจว่าเรา landing ไม่ดีหรือว่าเรา landing ไม่ค่อยสวยนะครับ เราต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะ landing ให้เครื่องบินลงได้ หรือว่าเราจะ landing สวยเนาะ อารมณ์เดียวเหมือนกับเราเล่น rank ใน RoV แหละครับ ว่าเราต้องการจะฆ่าคนหรือเราต้องการตีป้อมเนาะ มันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ บางทีถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับ มันก็ landing สวยแล้วก็สามารถเอาเครื่องบินลงได้อย่าง smooth แล้วก็ปลอดภัยเนาะ เราจะไม่ซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับ ดูเหมือนว่ามีคน on เข้ามาแล้ว
Runway vacated.
เขาจะตอบไหม
Please contact
ตอบด้วย
ground on 120.950.
Roger. Ground on 120.950.
ปิดไปเนาะผมรำคาญ โอ้โหเขาออกเฉยเลย อะไรเนี่ย อยู่ๆก็ออก
Turn right next taxiway. Request startup. Request startup.
Startup approved. Call when ready to taxi. Startup approved. Call you back when ready to taxi.
Approaching gate, switching on.
Taxi to holding point runway 25 left.
Roger. Closing 3 6.
Have a nice day.
เกินไปนิดนึงไม่ใช่เกินขาดไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร
Request cross runway.
โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการบินจากจาการ์ตามาสิงคโปร์เนาะ ก็เดี๋ยวกลับไปหน้าหลักสักนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นเทปที่เราบินมาทางไฟเนาะ ได้มา1,000 กว่า โอเคครับ ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆอยากจะให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ RFS นะครับ จะให้ผมบินไปที่ไหน หรืออยากให้ผมทำอะไรนะครับ สอนอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน